ระเบิดเบียร์
มีมีมีเดี๋ยวควันฮุกให้
ไป ยังไม่เข้านะผมว่าวาร์ปอ่ะ
ลองกลับลองกูแลบยาวอีกทีหนึ่งกูก้าควันกลับ
สวย
มีแคนเซิลแท็กอยู่
ตัว
ต้องหลังวอลทะลุมีบัตแท็กแคนเซิลบอม
ค่ะ
วาง
ดีฟอล
บัตแท็กไปวางไม่ได้วางไม่ได้
ระวังดัน
มาคน
วางได้เหรอ
รีเทคยูฮอบ้างรีเทคยูฮอกันมา
มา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 
มากูเดินให้ปาดนะหนึ่งสอง
ซ้ายต่ออ้อขวา
เดินขวา
เดินเดิน
เน่เน่
เฮ้ยระเบิดติดรอเราได้
ตายตายตัวอยู่ตาย
ตายเดินเดินเดิน
เดิน
ช็อตช็อต
พ็อกเก็ตไม่ใช่ช็อต
สวย
ล่าสุด
ช็อตช็อต
กูกู้ให้
ก็ตุ๋ยจากซีทีจากบีนะ
เออผมว่าตุ๋ยวะเราหาคนนึงได้ปะดูช็อตให้
หัวแตกแปดแปด
กูได้พี่ครับแทงให้
สวย
สวยครับ
นะครับ
ดีครับ
ไปพี่
มองทีละวินครับ
เอ
เอช็อตเปิดมั่นไว้
เข้าใจ
ก็มันเดินไหล
ยาวมีเสียงอ่ะ
เข้าใจปี
รอบและทิ้งคนเดียวแบบนี้เห็นตำแหน่งยิงฟรีหนึ่งยิงฟรีสองจาก เค อาร์ เอ็กซ์ เลยครับแม่ช็อตไม่ได้เช็คมีเห็นเหมือนกันนะวันนี้ไทยแล้วดันต่อเนื่องเลย เคกับบีเทลเซอร์ไล่มาลูต่อหายไปสี่เลยครับผมหมดแม็กก็เก็บไปสี่
แต่บอกแล้วจะเป็นเอ็ดเอ็ดที่สอง
สวยแล้วสวย
อยู่หลังบอมหลังบอมหน้าผม
บอลบอลบอลตัวนั้นบอลตัวนั้นบอล
ขวาขวาขวา
มันโดนบอลอยู่พี่ฆ่ามันได้ปะมันได้ปะ
ตาย
สี่เฮเว่น
เอาโมเฮเว่นยิงผม
ให้ไม่โดนให้ไม่โดน
ลงมาก็
ตาย
ไปปืนด้วย
ปืนได้สองสามชนะได้
วางวาง
วัดใจเฮเว่นไม่มาแล้วกันดูเฮเว่นให้พี่ได้ปะ
เฮเว่นอยู่
รอบแล้วเราปัดช่วยกู
จะพี่เข้ามา
วาร์ปซ้ายพี่
เออ
รอเฮเว่นอยู่เฮเว่นที่
ว้าย
ดับเบิล
เปิดประตู
เปิดประตูวางซ้าย
ก็ค่อยวางพี่กองถ้าเยอะเปิดเลยเปิดเลย
ประตู
ถ้ามันเยอะนะประตูยิงประตูไปบีได้นะ
ลองสองอ่ะ
เขตเขตสแตนให้
ดันหน้าใกล้ไป
เดินโลโล
เราแฝงลำบอมให้เดินหน่อยลำบอมเดินหน่อย
หลังบอมหลังบอมหลังบอม
ไม่ได้แฟดแฟดแฟด
เฮเว่นเฮเว่น
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
ระวังสไตล์ฮารุวางให้วางให้วางให้วางดับ
โอ้ดอก
เฮ้ยสแตนสแตนตัวนึงสวยเฮเว่นเฮเว่นกับอีกตัวไม่รู้
เฮเว่น
เฮเว่นสองเฮเว่นสอง
โดดลงโดดลงโดดลง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตัวเฮเว่นเฮเว่น
ได้ได้ได้
รอรอก่อนรอรอของมัน
มีมีมีโมลี่มีโมลี่
รอของมันหาย
ระวังเป็นนะไม่เจอไม่เจอเลยแต่อยู่เป็นได้อยู่เป็นได้อยู่เป็นได้เดียว
โอเคโอเค
ไม่มีไม่มี
มันจะ
กู
รอ
แฟดแฟดแฟด
เทขวาให้เทขวาไป
แฟด
บอลบอลวางวางวาง
วางปิดเลย
ติดมาติดมาติดมา
ทีจากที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 สามตัวทีทีสามตัว
ติดได้ป่ะ
งับ
กูโดน
แล้ว
กูโดนงับอยู่
กูวางให้กูวาง
สวย
ช่วยอยู่
สวยทีทีที
หลบหลบใจ
ยังยังยังจ๊อบอีกกล้องที่กล้อง
ทีทีไป
แล้วเห็นเลย
ตายตาย
สวยตัวเดียวทีทีล่าสุด
กูเห็นหมดเลยกูเห็นหมดเลย
ผมไม่เล่นชิด
กูดูไงไม่ได้
ไม่ไม่โดนอยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ทีทีอยู่ทีทีรอช่วยหน่อย
เจนเจนเจน
โดดกลับไปขวาขวาขวาบอสบอสมีกล้อง
เดินมาต่อ
เดินจะปาปาแลบอยู่แลบอยู่ไม่โดดไม่โดด
สวย
ตีสวยพี่ครับ
แผ่นดีแผ่นดีสวยครับ
กูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้
ไม่มีกล้องเคลียร์เคลียร์แบบ
ทะลุมา
ตีลิงตีลิง
ไม่มีขอน
ข้างบนเลย
สวย
มาได้มาได้
ตาย
ลงลงลงเอ็นี่
ตัวไทยตัวไทยตัวไทยล็อกข้างบนให้กูล็อกข้างบนให้
ดูสแตร์ช่วยอยู่
เราไว้ช่วยสแนปให้พี่ครับ
เฮ้ยเสียงเสียงสวย
สวย
ตอมโลกเหรอ
ล็อกหลังให้อยู่
แต่นึงมึงล็อกแล้วเขาแซงหน่อยได้ไหมทุกคน
มาควันแล้วหลังมาได้บอส
เฮ้ยขวาใกล้ขวาใกล้สไนป์อยู่กูตัด
แต่แต่
ต่อไปซ้าย
อยู่ซ้ายแล้ว
พี่ไปหลังบอส
เจนด้วยอ่าเดี๋ยวคอนสเตอร์ฮะเข้าจากทีง่ายๆผมว่าได้ผมเปิดประตู
เดินกูเดินเข้า
เว้นนะเว้ยเดี๋ยวจำติ
โอ้ย
อยู่ไหน
ที่ตัวในที่
ที่ที่อยากให้เว้น
หลบหลบ
สวยขวาตัวตรงที
หลังมาหลังมา
สวยพี่ออส
สองสอง
ไม่ชัวร์ว่าหลัง
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
หาเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
สามสิบวิ
ผมมีอันติอ่ะ
แต่
ครบปะครบกูสองสองตัวปะ
เตียนตีไปซีได้
ไม่เห็นโอเมนใช่ปะ
ใช่ไม่เห็นใครโอเมน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปซ้ายบอสสวยสวยไม่ของจริงเพื่อน
อย่าไปแกชิงเด้อ
สู้สู้เอสู้เอ
ตันเลยพี่ตันเลย
เอลิงเยอะ
ไอ้ลิงไอ้ลิงนะเคปะ
เออตันเอลิงไปลูกหนึ่ง
เอลิงเปิดประตู
ลิงออกใกล้
สวย
เปิดประตู
โดนแฟน
ไอ้นี่ตัว
ทำหนึ่งหนึ่งพี่แฟด
ไอ้นี่สองไอ้นี่สอง
ตัวสวย
ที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 ใกล้
สวยตัว
ไอ้มันโดนตันอยู่มันเอาบักที่ยิงผมเม็ดเดียวได้ไงวะร้อยห้าสิบเนี่ย
มันมันเวง
เอส
รอได้
มาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโดนให้บ้าไอ้บอส
กำตันนี้กำตันนี้
ติ
มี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 ตีฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยระวังหลังกล้องอยู่ได้หลังกล้องอยู่ได้
ตัดกล้องไม่เห็น
สวย
เข้าไปค่อยเทรดได้
เอาดิพี่เข้าได้ปะ
เข้าเข้าเข้า
ใส่ลูกนึงแป๊บ
วิ่งนำมาเมอร์จี้โดนแฟดโดนฟอลไลน์โดนพาราโนยาอีก
เพื่อนดีๆ
ผมไม่เห็น
วางให้วางให้วางให้วางเปิดวางเปิด
ดูวอเตอร์อยู่ดูวอเตอร์อยู่ดูวอเตอร์อยู่ดูทีทีคนนึง
ดูทีทีให้ดูทีทีให้
คนดูตุ๋ย
ตัวซีดีตัวซีดีตัว
ดูตุ๋ยเอ
ถอยได้พี่กาเมียนตีถอยได้
เอมา
ถอยได้ไหมให้ให้โลเล่นให้โล
ปล่อยผมเล่นไปผมเล่นถอยเลย
อติเป็นบอส
ประตูตัวนึงประตูตัวนึงประตูตัวนึง
เอ่อไวเปอร์
ไม่ลงประตูได้ปะตาย
ประตูท้าย
ตัน
น่าอยู่หน้าสอง
ทีทีสองตัว
เจนเจนเลย
ทีทีตัวท้าย
เฮเว่นเฮเว่นซีที
บอส
เก็บเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
บอสบอสบอสเจ็บ
ไปแล้ว
เจ๊โกเก็บซีเซตซีเซต
มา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 ชิมาชิมาชิมา
ปล่อยเลยพี่เข้าไปกับ
แค่ของคงนี้แล้วเฮีย
เข้าไปเข้าไปผมไปเฮเว่น
ไปเลย
ผมไปเฮเว่น
เดินเทเดินเท
ผมเล่นกับพี่กิต
มีป้อมมีป้อม
รอรอเพื่อนมารอเพื่อนมา
ล็อกไกลอยู่ล็อกไกลอยู่
มาชนเราพี่
เคลียร์เคลียร์โค้งนี้ก่อนได้ปะ
มันจะชนเรามันจะชน
ปะเนี่ยเราต้อง
มันจะชน
ต้องถอยบอสต้องถอยอีกบอสต้องถอยอีก
ระวังให้เป็นดัน
เออ
เดินด้วย
หลังเราหลัง
หลังนึง
ตัดให้ลูกนึง
มันจะชนหน้าเรา
ลองขวา
วอเตอร์ดัน
ใกล้เคลียร์
ผมตันผมตัน
ไม่เก็บวอเตอร์วอเตอร์เยอะวอเตอร์สี่ตัว
ตันตันวอเตอร์ไป
เปิด
กูโดนตันเหมือนกันว่ะอยู่ยังอยู่ในวอเตอร์
วอเตอร์ตัวอีกวอเตอร์ตัวนึงวอเตอร์สอง
สองตัวเลย
สอง
ตัววอเตอร์
กล้วยกล้วย
นิ่งนิ่งนิ่ง
แก้ได้
กูได้
รู้อยู่แล้วรู้ว่าหลังมามันจะชนนะ
เออกูมาถอยข้อนึงเลยอ่ะกูอยู่นี่
สี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีเก็บโค้งเก็บโค้งมาเก็บโค้งมา
ตันให้
ไปลองลอง
ตันตันตัน
ตัวให้ตัวให้
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
โดนแฟนวะ
ช่วยไม่ได้พี่ออน
โดนเนต
ควันหาควันหาควัน
สามตัวสองตัวสองตัวสวย
เดี๋ยวโยกเดี๋ยวโยกให้เดี๋ยวโยกให้
ควันโชว์ควัน
ตัวติสู้ได้นะ
เอ้ยกูโดนมันโดน
คือจอย
ทีมสามทีม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงโฮไปได้ป่ะเดี๋ยวกูวิ่ง
เล่นเหมือนเดิมไปลงเล่นไหมมีติ
เดี๋ยวกูวิ่งไปโยนหมวกทีมถือปืนไว้นะ
เรามีตี
สี่มาสี่มา
เลย
ตู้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 ตาติดหน้าตีบอสหน้าตีบอส
เข้าไปเข้าไปตัวนึง
บอมดรอปบอม
หน้าบีสองหน้าบีสองหน้าบีสอง
แฟนอัพ
ตาย
ใจเย็นใจเย็น
สามหนึ่งทีม
กูพิงไม่ได้นะรอก่อน
เออรอเป้ารอ
รอเทรดมึงแค่รอเทรด
อ่าวางเป้าควันเลยควันเลยเดี๋ยวกูกลับไปดูเลย
โอ้
เอซีแฟตเทก็ออกมาป่ะเอ้ยซีมาเต็มเลยซีเยอะเทียซีควันซีไว้ซีไว้ควันเบรกไปก็
เออพี่พี่รอ
เข้าไปก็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 เข้าไปกันนะ
บอลด้วยช็อกต่อ
ระวังกันระวังดันระวังดันระวังดัน
เอไม่เห็นแล้วรอเช็ค
เลนลบแปดสิบอะเลนลบแปดสิบอะ
เปิดกล้องหน้าบีทีนึงนะพี่จี
เอ้ยมีมีมีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงตรง
ผมตันผมตันมาปาดเดี๋ยวพี่ออส
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยตัว
เดินกลับเดินกลับเดี๋ยวขวาให้
ไอ้บอยไอ้บอยตัวนะ
ตัดไปลง
ประตูเปิด
เปิดประตูมาฆ่าผม
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกตัวนึง
ไอ้บอยตัวไอ้บอย
ข้างนอก
ไอ้บอยตัว
ข้างนอกไก่
ไอ้หนึ่งขวานอกขวานอก
ข้างนอกไปบอลข้างนั้น
ขวาปาด
ข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก โอ้ แม่ของจริง
ไอ้ไปอ่ะพอดีดีเกือบโดน
ขึ้น match point ไปก่อน เป็นทุกอย่าง
เยอะ
พี่
ตามตาม
มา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 
ฟันผมจะหมดแล้ว
เขตให้เขตปะ
กูบอดไป
กูได้
ยิงให้กูยิงให้
ตัวหนึ่งพี่ยอดซ้ายซ้าย
เก็บของเก็บของเอพี่กี่วะ
เอสอง
เอกลับมาเอกลับมาเอ
ตามกูตามติดโยกกูไป
สองตัว
รอยี่รอยี่รอยี่ เอ็กโครอยี่เอ็กโครอยี่เอ็กโครอยี่
เอปะ
วิ่งเอวิ่งเอจะเปิดประตูเปิดประตู
เอ็กโครอยี่ละ
เปิดประตูเอ
ดักรอได้ทีอยู่รูดเข้ามาเก็บเอ็นโนซินไปเอาครับจุดเล่นเท่ากันอยู่ด้านหน้าดิสซี่มาต่อแล้วเรลิตี้รูดมาหาอีกหนึ่งแล้วพี่โอวัดต่อเป็นเบอร์จี้เก็บ
เล่นเลยนะ
ในที่ในที่
สิบสิบสิบวิสิบวิ
บอมอยู่ไหน
บอมอยู่กับพี่กี้บอมอยู่กับพี่กี้ช่วยดิ
สิบวิเวลาไม่ทัน
บอส
บอสจะตายบอส
บอสหนีหนีหนี
นี่
ได้แบบนี้ไปกันต่อแน่นอนในโอทาม
โอ้ย
สวย
ควัน
อัน
ก็
ควันนี้ตัน
ทีทีที
ระวังระวังไอ้ควันพี่
ไซไม่เห็นยูยูดอ
ควันเหนือควันดรอปให้ควัน
ตันให้กูตันไป
ควันดรอป
ได้
ควันดรอปไป
กระโดดไป
ให้ตัด
ดูสแตร์ให้
เฮ้ยไม่ออกมาแล้วเฮ้ยไม่ออกมาแล้ว
เจนเจนผมช่วยไม่ได้เลยระวังหลัง
เว้นเจ็บเว้นตาย
ใจได้ใจได้
ระวังขวา
แต่แต่
ขวา
หลังบอมแล้วหลังบอมแล้ว
ใจเย็นใจเย็นพี่ควันไปพี่
สวยแล้วใน
หลังบอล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 
บอมในบอม
ใจได้ใจได้เล่นเวลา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 
ต้องผมเล็ง
ตัว
ผมอยากไปเล่นหลังบอมมาซีเซนแล้วไม่ได้
ควันซีควันซีควัน
ไม่ดันไม่ดัน
มามา
ไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่มีใครเข้าเลย
แค่ล่อของดีโดนหน้าบีโดนแถบ
ตัวอะไร
ไป
บอมตกบอมตกแล้ว
ลองไปบีลองไปบี
บอมตกแล้วบอมตก
บอมตกบอมตก
เป็นดับเบิลช่วยช่วยล็อกหน่อยก็ต้องผมจะซีพี
วับเข้าวับเข้าโดนแถบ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 
สวยเข้ามาตัวนึง
ตันเบรกไปตันเบรกไป
สวยปาดอยู่สวย
แต่บอม
ในบอมหน้าบอมหน้าบอม
สามหนึ่ง
เอาชัวร์เอาชัวร์
กล้องโล
เจ็บแล้วพี่แปดสิบแปดสิบ
เติมที่อยู่พี่
มันต้องเจอกูอะไม่ว่าจะมาบนหรือล่างมันต้องเจอกู
โอเคโอเคโอเค
ต้องดูที่วอเตอร์ฟอลนี่ก่อนได้มาอีกหนึ่งคิวอินโดนีเซียแตะก็รอก่อนหนึ่งทีแล้วรอเป้า
โอ้
ยชนะไปเลยยากจังวะยากจังวะ
อย่าป้อมกูเดี๋ยวสักพักเคลียร์คืนหน่อย
ก็ดังนั้นผมจะใช้ควันหน้า
พี่จอยอยู่พี่จอยอยู่นะพี่จอยอยู่นะพี่
แปดวิอย่ามีควันหน้าบีให้
นะครับ Sharper Esport ปล่อยให้พีอาร์เล่นยอน
เอเซ็ต
ได้เข้าไปแล้วนะ
เจ็บนี้มาเจ็บหนักแล้วสไลด์ซินแล้วลากออกมาโก้ยัง
คือจอยช้าตัวลองช็อต
ยังไม่เข้า
ไม่มาเบรกตัว
เฮ้ยขาวเข้า
กูโดนกูบอดกูบอดกูบอด
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
ก็เออก็ปัดเลย
บอดอยู่
ช็อตไม่เจอ
เฮ้ยผมไม่อยู่แล้ว
ผมเมนขบวน
บอมบอม
ไม่เจอไม่เจอบอมแต่ว่ามันมันเพื่อนมันผ่านไปได้แล้ว
บีแก๊ปแล้วดิ
ทำมีตัวนึงทำมีตัว
วางเอเลย
ส่วนวางไป
สวย
นี่กลับมาเก็ตมาเก็ตมาเก็ตครับ
เดินเข้าบีไป
ผม
วางแล้ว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 
สองตัวเลย
อยู่ไหนบ้างไปด้วยกัน
ที่ลอง
มาเก็ตอยู่
มาเก็ตกันเลยไซ
รอเลยกูวิ่งไป
รอรับอยู่
กูวิ่งกับพี่อาร์ตรอรอ
ในบอม
ในบอมในบอมในบอม
รอได้รอได้มีแฟลช
ใกล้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 
ไปไหน
ขวาขวาเหรอ
ลองไปเรียน
ลองลอง
ลองเรียนลองเรียน
ไปดิไปดิพี่ยอน
สอง
หนึ่งสองสาม
ลองบอมลึกนะบอมลึกทันนะเว้ย
ควันปิดลึก
เลนเลน
เลนเลนสวย
แปมเอาหล่อมาจัดให้เลยครับยังได้มาอยู่ครับวินแรกของ Sharper Esport ที่เรียกว่าซื้อกันมา
ถอยดีกว่า cancel เลย cancel เลย cancel เลย cancel
ดูกลางอยู่
ก็ง่ายวะ
เจอสี่ไม่เจอสี่เจอโอเมนด้วย
ที่คอนใช้ไปยังวะยัง
ไม่เจอโอเมนใช่ปะ
หนึ่งมันใช่ปะ
เจอโอเมนเจอโอเมน
มันอะ
ไม่เจอ เค โอ อย่างเดียว
ไหลเข้ามาครับ
พี่จอยมันอารามก่อนไว้
ก็ผมดูเอเมนแล้วไง
ถอยถอยป่ะบีบีเซฟเซฟเซฟถอยแล้ว
ผมโยกผมโยก
แล้วเห็นแน่นอนเลยสิครับ
เดี๋ยวควันบีเมนให้พร้อมทะลุ
พี่คือถอยมาติ
รอเล่น ได้ครับที่จ่ายเข้ามาเลยเอสติกตัดไปได้หนึ่งเวทไปแล้วเลฟตี้เอาต่อด้วยเก็บทาโดด้าแฟนไร้มาสวย
หน้าหน้าเรือเลยหน้าเรือเลย
สวนเลย
ยิงไม่โดน
สองลากต่อมาสองไปปิดงานให้ได้เลยครับสองต่อสี่ไล่มาหนึ่งราวครับไปอะไรครับดูครับพี่อาร์ครับเล่นใต้ลัฟเตอร์เลยครับ โยโอ้ทามมิ่งสวยเลยครับเห็นสามเลยครับโอ้โหรู้สามเลยครับสเปซไปสามเบรกจังหวะการเข้าทำ
มันต้องเอ
มันติดของมันติดของมันเข้าไม่ได้
มันยิงไฟติดว่ะเดินออกมาเล่น
ได้หลอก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 
ลองบี
ของกูหลุด
สามตัวนะ
ไฟหายไปไหนวะ
ผมเล่นให้ก่อน
อารามกลางมันเอ้ยมันกลับมาช็อตกลับมาช็อต
ไล่มาไล่ต่อด้วยครับเทโกเอาสุดกับเกโรราได้
คอนไหนฮะไม่มีคอนหน้าติด
ควันจดควันจด
กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์ทีกลางเคลียร์หน้าบอม
ไล่กึ่ง
กูไปเติมเฮเว่น
เรียนขึ้นมาก่อนครับความมั่นใจมาเต็มครับพี่ตะกิโอครับตัดได้สองเลยพี่อาร์
สวยบอล
ขยี้เป้ามามาจ่ายไม่โดน
ไว้บอล
อมจากเลยครับสี่ต่อสี่ตีเสมอที่เรียบร้อยครับ
ต้องรอให้ปวดเลย
ตีมาแล้ววะ
ตอนหน้าเอแป๊บ
ตีใช้โดน
โดนโดนโดน
กลางไม่เห็น
รอปั๊บอยู่
เป้ามามีเอาโดน
แต่อารามกลางนะ
ตั้งเอได้นะ
อ่า
อยู่ก่อน
เฮ้ยมันมันยิงมันยิงบอมนี่เลยวะ
ลองทำกับ
ได้ได้ได้กลับมาพีบีได้
หลอกช่วยหลอก
ได้
ไหลมาต่อไม่ได้หนึ่งจังหวะครับ
มันบอด
เช้า
ไปเลยป่ะไปเลยเลยป่ะพี่อ่ะ
เกือบไปเหมือนกันครับมือไวเทลวินหลบไปได้
แมตช์พารานอยานี่คือเปลี่ยนเกมเลยครับแล้วดูฟอนตัส
ไปไม่ได้บอมเลย
ก่อนแล้ว
เข้าเลยบอม
เค อาร์ เอ็กซ์ เดินเข้ามา
เยอะ
ก่อน
อยู่ลึกไป
เอาบอมมาไป
ให้
เท้าแบบนี้รอจังหวะทำมิ่งดีๆแล้วรอปาดมาเจอ เค อาร์ เอ็กซ์ ได้มาหนึ่งฟอนตัสไหลต่อไปที่ฟอนตัสมาแล้วยิงเดอะบอลสแกนต่อทันทีฟอนตัสมารอแบบนี้เห็นแต่เป็นมิโนคิโอสวนมาได้ครับ
แล้วพี่เอาต่อดีในดาว
สามหนึ่ง
เก็บไปสองครับ
สาม
คอสคอสมีเทเลต
ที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 ตัวท้าย
แต่คนก็
กราฟกราฟเดี๋ยวปาดซ้ายรอรออารามปาดซ้ายกันมึงมองขวารอ
ผมติดแล้วว่ะกับเลนนั่นผมมองอะไรไม่ได้เลยผม
เออเล่นตัวเองบอส
เสี่ยงกับการที่ถอยลงด้วยแต่ว่าเอโดเซนยังได้อยู่แบบนี้เล่นแล้วครับหนึ่งต่อสองมีโอกาสครับเอโดเซน
แต่เวลามันค่อนข้างบีบครับ ตัดปืนเลยไงครับข่าวเบิร์สมาเปลี่ยนพี่โก้พี่โก้ครับเชิง
เชิงอยู่
นับเวลานับวิสุดท้ายเรียบร้อยครับสามคิวจาก
กลับไปฝั่งเบียร์ปะ
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
ไม่ที่เลยครับมีเทจะอะไรมากครับ
กูจะฆ่ามันเลยกูจะฆ่ามันเลยสนไปเอา
เดิน
รอเว้นกันเลย
มาเก็ตฟอนตัสแล้วฟอนตัสยังจะวิ่ง
เราช่วยไม่เห็น
แต่ว่าไม่ไหวครับครับฟอนตัสจะเดินมาซ้อนต่อ
มาเก็ตเดินมาตัวเดียว
บี
ศูนย์
ตัดอาร์ว่าไปได้ครับของอย่าง
ใจเย็นครับ
เรียกว่าเป็นอัมพาตเลย
ล็อกลึกให้พี่
ผมไม่แฟดเลย
น่ามีแล้ววะ
กูรอดิ
อย่าเล่นในบอมอย่าเล่นในบอมอย่าเล่นในบอมอย่าโดนรวบ
ผมไม่แฟดกับว่าพี่เบล
เอาฮะ
ผมว่าแฟดให้
รอรีคอนให้
เอาลี
รอรอเทรดกราฟหน่อยทีทีอ่ะ
เทรดไม่ได้กูเทรดไม่ได้
ล็อกกระโดดไปล็อกกระโดดไป
สแกนเลยได้ป่ะพี่
สแกนเลยสแกนเลยว่ะ
กูโดนแท็กกูโดนแท็กคนมีสแตนฮะ
ไม่ได้ก่อนแล้วเดินที่ไปกับทางพิโก้เข้ามาก่อนได้แล้วเหมือนกัน
กูโดนเอาไป
ดาบบับเลสตรอง
ซ้ายโดดซ้ายโดด
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาเดินเลนมาแล้วแต่เคเอ็กตัดเวทได้ครับวนมาต่อเนื่องหรือเปล่าตัวสำคัญพีอาร์โดตัดไปจากฟอนตัสลากมาต่อเนื่องคนเดียวคนสุดท้ายเคเอ็กปิดงานให้ triple kill เลยครับเคเอ็ก
เรียบร้อยเลยครับไปฟอร์ดครับสิบต่อเก้าครับ
กลับกลับกลับ
มาฝั่งดาว
ก็ได้เอย
ปีครับเรตี้ครับ
เอสองตัวโยก
ทีมได้ทีมเองก่อนเลยบอส
ดาวหลอกนะ
ละครอีกแล้วฮะ
ไม่มีควันว่ะผมต้องเข้าก่อน
กล้าเล่นบอสกล้าเล่น
รอบ พี อาร์ ครับพยายามจะเดินเปิดตำแหน่งให้และเห็นมาก่อนเรียบร้อยครับตัดเมอร์จี้ไปได้แบบนี้เอเคลียร์เคลียร์เลยอะ
น้ำหนังเรื่องนี้คุ้มแล้วแล้วเรตี้ไปได้ทางด้านของฟอนตัสเข้ามาด้วยเลยครับเอนโดซินเดินเคลียร์ต่อแต่ว่าเขาปิดประตูลงแล้ว Sharper
ไม่มีแฟดแล้วเฮ้ยพี่กลาง
ช็อตต่อต้องเข้าใต้บ้านนะไม่เข้าใต้บ้าน
คนด้วยครับ
ที่เหลือเล่นหลบไป
ไปนี่ก็ไม่รอด
สวย
ตัดอาร์ตไปอีกครับเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับเจอสิ
สิบมาก
ลางกลางกลางกลาง
เรตี้เฉยเลยครับ
ที่
น่าแค่มองแบบนี้ครับแล้วจะเดินกลับไปเล่น
เดินมานะเดินมา
ผมผมจะพลิกมัน
มันมีปืนแล้วนะ
ผมจะพลิกนึงอ๋อพลิก
ไปพีมันเฮ้ยเฮ้ยเอาไปซ่า
ว่าไกลเลยเลยครับไม่มีเล่นเหมือนกันแล้ว
เฮ้ยอยู่ใกล้ใกล้
มาเรตี้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงหมดพอดีไม่ได้
ฟังฟังฟังมีของเช็ค market เว้ยมันมีโอกาสแค่ market
เข้าใจ
แกเล่นเป็น
ควันช็อตแล้วไอ้บอสมามืดมาเก็ตได้ปะ
ได้ได้ได้เอาเอาเอาควันอยู่นะ
ควันเลยควันเลยควันเลย
มามืด market แต่เทรดไอ้โลมีแดชฉีกฉีกปะ
ต้องพะวงนิดนึงครับต้องให้ฟอนตัสมา
โอเคโอเค
มาเก็ตไม่เจอมาเก็ตไม่เจอมาเก็ตไม่เจอ
มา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 เซตมาเซตมันคอนบีเมน
ควันควันนี่ได้ปะ
ไม่มีคอนเลยโดนให้
เห็นให้อยู่ที่หน้าของเมนแล้ว เค อาร์ เอ็กซ์ มาแล้วที่ market จังหวะนี้คาร์เบิร์ตเทวินตามมาใน site เลยแต่มันโดนของเพื่อนเยอะมากตรงนี้ เค เอ็กซ์ เจ็บอยู่เหมือนกันนะ
ล็อกดาวน์เดทอยไปได้ก็พีอาร์ตัดโดยสิ้นไปได้อีกครับโอ้โหตรงกลางครับแล้วต่อมาที่บอลตัดได้หนึ่ง
ตายตายแล้วแล้ว
ที่สองตัวที่นี่สองตัว
วางให้วางให้วางให้
สามคนเลยครับในตอนนี้สำหรับวอลลี่
สาม
ต้องสี่ครับ
ตัวสเปรย์เข้าอยู่
พอจะคิดได้บ้างอยู่ครับทางด้านของวอลลี่
ไม่แหวกดีกว่าแหวกแหวกกูรอกูรอปาดอ่ะ
มีจัดเท่านั้นครับ
เทเลติด
กลางตัวนึงไอ้บอลน่าจะได้ตรงกลาง
มึงไปรอเล่นไปรอให้ไปได้
มากระโดดเช็คแบบนี้เวทเห็นแล้วเห็นแล้วแต่จัดมันไกลไปหน่อยพีอาร์เก็บไม่ได้นะ
มาหน้าพี่ได้พี่ครับระวัง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเราไม่ต้องรีบเลย
ประตูปิดอยู่
เล่นเวลา
ประตูให้บอลเล่น
แค่ดึงเวลา
ไอ้บอลล็อกแฟ
ปล่อยเราพยายามจะยิงสแปมเข้ามา
ปล่อยมัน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 
หมดหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับสุยาเก็บไปเหลือคนเดียว
หน้า market
สิบสองมาก่อน match point มาก่อน
ทะลุโอเคปะ
เจอกูเจอแค่กูเจอแค่กูเจอแค่กู
กลางบ้างนะครับ
ได้มันน่าคิดว่าหรอ
หน้าเอกันหลาย
ทำได้
แฟดมาแฟดมาน้องแฟดมา
เกียร์วายปะ
เขาก็บอก
เดี๋ยวกูมีเช็ควายให้
โอเค
ค่อยๆอย่ารีบ
นี่แฟดไปลูกนึงแฟด ไปไม่เจอ
ตัดให้เหรอ
นาโนเฮเว่น
เว้นเบรกกันแต่ว่าเซฟไหลเข้ามาแล้วฮาร์รี่เบรกไว้จังหวะสำคัญแบบนี้จุ่มยิงไม่ได้ครับลากมาต่อหรือเปล่าเบรกเก็บเอติกแล้วลูกเบอร์ตี้เอาต่ออีกหนึ่ง
เดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวให้
แต่ว่าแต่ว่าหลังไปตัวยิง
เฮลอยู่เฮลขวางอยู่
ควันเฮเว่นก่อน
แปลหรือเปล่าตอนนี้เราเลือกตี้
ข้ามมาได้ป่ะบอส
เดินตกไปแล้ว
เฮลขวาเฮลอยู่เฮลอยู่เฮลอยู่
เฮลซ้ายเฮลซ้าย
เดินต่อ
ขวาซ้าย
ต่อแต่บอลตัส
เฮเว่นป่า
เฮเว่น
เฮลอยู่เฮลอยู่
ได้บอลตัสไปแล้ว
วาง วางให้วางให้วางให้
ต่อสามครับ
หลังมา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 
ไม่ได้ครับบอลไซสิบวิสุดท้ายลำมีดมาไม่โดนเลยครับแล้ววางไป
เฮลก็ยังอยู่นะ
มีไหน
โลจะจัดมาปาดเก็บไปให้แล้ว
มีตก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 ปัดมันเฮ้ยควัน
วันหนึ่งวันหนึ่งควัน
ด้วย
ควันกราฟ
เล็งควันได้เล็งหน้าควันได้
เฮ้ยโอ้โห เก็บสี่แบบนี้เป็น Sharper ทำได้ในแต้มแรกต้องยากจังเลยครับ
ชนะรอบเดียวเลย
โอ้โหถือว่ามาจัดจัดครับในแผนที่ดีนะ
หัวชัยชนะแรก
ทำไม